สวัสดี คำถามสั้นๆ เมืองหลวงของญี่ปุ่นคือเมืองอะไร ถ้าคุณตอบว่าโตเกียว คุณก็คงตอบถูกแล้ว โตเกียวเป็นหนึ่งในเมืองที่ทันสมัยและมีสีสันที่สุดในญี่ปุ่น แต่เกียวโตเคยเป็นเมืองหลวงมานานกว่าพันปี ใช่แล้ว ผมรู้ว่าชื่อเมืองนั้นคล้ายกัน แต่ในตอนที่โตเกียวเป็นศูนย์กลางแห่งอนาคตของญี่ปุ่น เกียวโตก็เป็นหนึ่งในเมืองที่มีความเก่าแก่และมีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดในญี่ปุ่น เกียวโตเป็นที่รู้จักในฐานะเมืองหลวงแห่งวัฒนธรรมของญี่ปุ่น มาเล่นเกมหาจุดแตกต่างกันเถอะ นี่คือภาพสองภาพ ภาพแรกถ่ายที่โตเกียว ส่วนภาพที่สองถ่ายที่เกียวโต คุณบอกได้ไหมว่าความแตกต่างหลักระหว่างทั้งสองคืออะไร เก็บความคิดนั้นไว้ก่อน นี่คือภาพอีกสองภาพ ภาพแรกถ่ายที่อาซากุสะ ซึ่งเป็นย่านหนึ่งในโตเกียว ส่วนภาพที่สองถ่ายที่เกียวโต คุณคิดว่าความแตกต่างหลักระหว่างภาพทั้งสองคืออะไร คุณคงเดาได้ว่าผมหมายถึงอะไร ถ้าคุณนึกไม่ออก ผมจะอธิบายให้คุณฟัง ความแตกต่างหลักอยู่ที่สีสัน ถ้าคุณเคยมีโอกาสได้ไปเที่ยวบ้าง คุณคงสังเกตเห็นว่าเมืองต่างๆ มีธีมสีที่แตกต่างกัน เช่น โรมเป็นสีน้ำตาลแดง ส่วนปารีสมีโทนสีเทาและซีเปียที่แตกต่างกัน เมื่อดูภาพเหล่านี้ จะเห็นว่าโตเกียวเป็นเมืองที่สดใส มีชีวิตชีวา และดูวุ่นวายเล็กน้อย ส่วนเกียวโตเป็นเมืองที่มีโทนสีเดียว ให้ความรู้สึกสงบและร่มเย็นกว่า น่าสนใจที่จะเห็นว่าสาเหตุของความแตกต่างระหว่างทั้งสองเมืองนี้เกี่ยวข้องกับกฎหมายด้านภูมิทัศน์ คืองี้นะ ในปี สองพันเจ็ด เมืองเกียวโตได้ผ่านกฎหมายฉบับใหม่ที่ห้ามใช้ป้ายถนนที่มีสีสันสดใส กฎหมายยังต้องการทำให้สิ่งก่อสร้างทั้งหมดใช้มาตรฐานเดียวกัน เพื่อให้เมืองดูเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้น เนื่องจากเมืองเกียวโตเป็นเมืองหลวงของญี่ปุ่นมาเป็นเวลานาน จึงใช้สถาปัตยกรรมและหลักการตามหลักฮวงจุ้ยแบบดั้งเดิมในการก่อสร้าง นั่นคือเหตุผลที่อาคารหลายแห่งจึงมีรูปร่างแบบเอเชียดั้งเดิม อาคารที่มีเพดานโค้งมนอย่างที่คุณเห็นในภาพยนตร์เรื่องมู่หลาน แน่นอนว่าสไตล์นี้แตกต่างอย่างมากจากสิ่งที่สถาปนิกสมัยใหม่ทำอยู่ในปัจจุบัน ถ้าคุณลองดูที่โตเกียว คุณจะเห็นตึกระฟ้าที่ทำด้วยกระจกแทนที่จะเป็นอาคารเก่าๆเหล่านี้ แต่ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนที่ยิ่งใหญ่กว่า ซึ่งเริ่มต้นขึ้นจากสิ่งที่เรียกว่าแนวทางการจัดภูมิทัศน์มิยาโกะ เหตุผลหลักของเทศบาลในการผ่านกฎหมายนี้คือเกียวโตกำลังสูญเสียภูมิทัศน์อันเป็นเอกลักษณ์ เนื่องจากการปรับปรุงญี่ปุ่นให้ทันสมัยขึ้น ถ้าเมืองเกียวโตเดินตามรอยโตเกียวและสร้างตึกระฟ้าสูงตระหง่าน ประชาชนคงจะมองไม่เห็นภูเขาสามลูกที่รายล้อมเมืองนี้ และยอมรับเถอะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องดีที่คุณไปเยี่ยมชมเมืองต่างๆในญี่ปุ่น และสังเกตเห็นว่าเมืองต่างๆนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแบบของตัวเอง ถ้ากฎหมายภูมิทัศน์มีผลบังคับใช้ทั่วทั้งญี่ปุ่น เราก็คงไม่ได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรมอย่างโตเกียวสกายทรีและอาคารไฟอาซาฮี ลองดูที่ย่านอากิฮาบาระในโตเกียวสิ มันเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นย่านที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น ย่านนี้เต็มไปด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง ทุกมุมถนน และแน่นอนว่าเต็มไปด้วยป้ายทุกที่ ถ้าเราเปรียบเทียบเกียวโตหลังจากที่กฎหมายฉบับใหม่ผ่าน สิ่งแรกที่จะต้องไปคือป้ายบนดาดฟ้า อ๋อ ไฟกระพริบและไฟวิ่งก็ผิดกฎหมายที่นั่นเช่นกัน สตาร์บัคในเกียวโตแห่งนี้เป็นตัวอย่างที่ผมกำลังพูดถึง ถ้าคุณเดินเล่นไปตามถนนชนบทอันเงียบสงบของเกียวโตเพื่อค้นหาสถานที่ดื่มคาปูชิโน่ คุณคงมองหาร้านกาแฟแห่งนี้ไม่เจอแน่ ผมคิดว่าเราเห็นด้วยกันว่าโลโก้ของ Starbucks แบบดั้งเดิมนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อดึงดูดความสนใจ โดยมีสิ่งมีชีวิตคล้ายไซเรนสวมมงกุฎบนพื้นหลังสีเขียว ในสถานที่อื่นๆในญี่ปุ่นมันก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ แต่ในเกียวโต แบรนด์นี้ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดเพื่อเคารพหลักเกณฑ์ใหม่ และได้สร้างโลโก้ไม้ที่สวยงามนี้ขึ้นมา รวมถึงแผ่นป้ายเล็กๆที่ระบุว่าอาคารแห่งนี้มีลาเต้ ใช่แล้วล่ะ มีตัวอย่างมากมายที่เป็นแบบนี้ ในเกียวโต เซเว่น อีเลฟเว่น ไม่มีแถบสีแดง ส้ม และเขียวตามแบบฉบับดั้งเดิม โลโก้ของร้านถูกเปลี่ยนเป็นสีดำและสีขาว คุณอาจคิดว่าดูน่าเบื่อ แต่ผมว่าเราเห็นต่างกันได้ เมื่อมองดูสภาพแวดล้อมโดยรอบร้านจะดูสมบูรณ์แบบ และแมคโดนัลด์ล่ะ แฟรนไชส์เบอร์เกอร์ที่โด่งดังที่สุดในโลก ยังคงใช้โลโก้สีเหลือง แต่เอาสีแดงออกจากพื้นหลัง ในแง่ของโทนสีที่ได้รับอนุญาต กฎหมายใช้ระบบสีมุนเซลเพื่อกำหนดระดับของสีที่ยอมรับได้ โดยทั่วไปแล้ว สีซีดจางของสีเด่นๆ เช่น สีแดง สีดำ สีเขียว ถือว่ายอมรับได้ ลองนึกดูว่าถ้าพวกเขาใช้โทนสีของเวส แอนเดอร์สัน มันคงดูเหมือนเมืองของเล่นอย่างแน่นอน ในตอนแรก ร้านค้าและเจ้าของร้านรู้สึกไม่สบายใจกับกฎหมายใหม่ พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมจึงต้องเปลี่ยนแบรนด์เพื่อความสวยงามที่เมืองพยายามรักษาไว้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาไม่เพียงแต่ยอมรับกฎหมายฉบับใหม่เท่านั้น แต่ยังมองเห็นประโยชน์ของกฎหมายที่มีผลต่อความสำเร็จของแบรนด์ของพวกเขาด้วย จะเห็นได้ว่ากฎหมายฉบับใหม่นี้ช่วยให้เกียวโตกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใหญ่ขึ้น นักท่องเที่ยวรู้สึกเหมือนกำลังเดินทางย้อนเวลา นักท่องเที่ยวบางคนยังชอบแต่งตัวด้วยชุดกิโมโนแบบดั้งเดิมและเดินไปมาเหมือนเกอิชาอีกด้วย เทศบาลยังได้เริ่มระบบรางวัลเพื่อมอบให้แก่ร้านค้าและแบรนด์ต่างๆที่ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี แน่นอนว่า Starbucks ที่พรางตัวได้รับรางวัลนี้เมื่อปี สองพันสิบแปด เช่นเดียวกับซากาวะ ซึ่งเป็นบริษัทจัดส่งอาหารรายใหญ่ในญี่ปุ่นในปี สองพันสิบสอง ไม่ใช่แค่ร้านค้าเท่านั้นที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับแนวทางใหม่ สิ่งของต่างๆ เช่นเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติและที่ทำการไปรษณีย์ก็จำเป็นต้องปรับลดระดับสีลงเช่นกัน แนวคิดคือการทำให้เมืองดูกลมกลืนมากขึ้น ซึ่งช่วยได้มากทีเดียว แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามกฎ คนที่เพิกเฉยต่อกฎหมายภูมิทัศน์อาจต้องติดคุกนานถึงหนึ่งปี หรือจ่ายค่าปรับมหาศาล เราเปรียบเทียบความแตกต่างภายในเมืองเกียวโตได้เช่นกัน ในบริเวณใจกลางเมือง กฎหมายเกี่ยวกับภูมิทัศน์จะไม่เข้มงวดมาก เพราะงั้นคุณจะพบอาคารที่สูงขึ้นและป้ายบอกทางที่ใหญ่ขึ้นและมีสีสันมากขึ้น แต่เมื่อคุณออกจากใจกลางเมืองและเดินทางต่อไปยังเมืองเล็กๆในชนบท กฎหมายจะเข้มงวดยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณแหล่งมรดกโลกของยูเนสโก ในกรณีที่คุณไม่รู้ มีแหล่งมรดกโลกอยู่ สิบเจ็ด แห่งในเกียวโต ใช่แล้ว เยอะมาก แต่สิ่งนี้เองที่ทำให้เกียวโตมีเอกลักษณ์ ยินดีต้อนรับสู่ย่านพอนโตโช ย่านนี้เป็นตัวอย่างที่ดีว่ากฎหมายภูมิทัศน์ได้เปลี่ยนอารมณ์ของเมืองไปยังไงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา พอนโตโชเป็นตรอกซอกซอยน่ารักน่ารักในเกียวโตที่ทอดยาวไปหลายช่วงตึก ถ้าคุณดูภาพ Google Street นี้จากปี สองพันเก้า และภาพนี้จากปี สองพันยี่สิบสาม คุณจะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจน ก่อนอื่น ป้ายขนาดใหญ่ที่ทางเข้าตรอกนั้นได้หายไปแล้ว และสายไฟที่ห้อยลงมาจากด้านบนของร้านก็เช่นกัน มีการทำทางเท้าใหม่และป้ายร้านใหญ่ๆก็หายไป มันดูสะอาดขึ้นมาก ในเวลากลางคืน ตรอกซอกซอยก็กลายเป็นจุดที่สมบูรณ์แบบสำหรับการกินอาหารเคล้าบรรยากาศดีๆ เนื่องจากกฎหมายได้ตัดสินใจควบคุมประเภทของไฟส่องสว่างที่ได้รับอนุญาตในละแวกนี้ด้วย มันดูเป็นแบบนี้ในเวลากลางคืน เฮ้ย คุณอยากกินซูชิไหม ผมอดคิดไม่ได้ว่ากฎหมายภูมิทัศน์นี้มีส่วนสนับสนุนอย่างมากต่อสถาปัตยกรรมแบบมินิมอลของญี่ปุ่น แม้ว่าภาพแบบนี้ในเกียวโตจะแตกต่างไปจากแนวคิดที่เรามีเกี่ยวกับสุนทรียะแบบมินิมอล แต่เกียวโตก็เข้ากับแนวคิดนั้นได้อย่างลงตัว ลองมาดูภายในร้านสักแห่งกันสักหน่อยไหม Starbucks ที่เรากล่าวถึงก่อนหน้านี้ยังได้ลงทุนออกแบบตกแต่งภายในใหม่ด้วย โดยเป็นร้าน Starbucks แห่งแรกที่คุณดื่มชาบนพื้นเสื่อทาทามิได้ คุณนั่งพับเพียบได้เหมือนคนญี่ปุ่นหลายๆคน และอร่อยอร่อยไปกับเครื่องดื่มร้อนๆแสนอร่อย ผมต้องบอกว่าผมค่อนข้างชอบเกียวโตใหม่ แล้วคุณล่ะ?